สวัสดีจ้าอุ๋งอิ๋งพาเลาะมาแล้วพี่น้องจ๋ามามามาเบิ่งแนวแซ่บๆจ้าโอ้ยมาเลยจ้า
สวัสดีจ้า มื้อนี้อุ๋งอิ๋งพาเลาะจ้ะ มื้อนี้สิพามาต้มปลาค่อใหญ่เนาะ ต้มปลาค่อใหญ่ใส่ผักกะแยงนะคะ อันนี้อุ๋งอิ๋งเตรียมเครื่องอุ๋งอิ๋งใส่บักกอกนำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ นี่เราใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงพริกแดงนะคะ เราใส่ตามนี้เลยนะคะ สมุนไพรไทยเฮาแล้วพี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ พอน้ำเดือดเฮาก็สิใส่หัวปลาใส่ปลาลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ปลาค่อใหญ่บ้านเฮาจ้า นี่จ้ะพี่น้องปลาค่อใหญ่อุ๋งอิ๋งสับไว้แบบนี้นะคะ นี่มีดีปลาค่อนำพี่น้องสิได้ขมๆนะคะอุ้ยผีบักหลายเลยพี่น้องตัวบักใหญ่จ้ะพี่พี่น้องหัวมันปาดหัวปลาค่อเบิ่งดูนี่จ้ะเดี๋ยวอุ๋งอิ๋งจะแกงสู่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อได้มากินนำกันนะพี่น้องเนาะหัวใจสำคัญนะพี่น้องอุ๋งอิ๋งจะใส่อันนี้จ้ะนี่เลยผักอีตูกับผักกะแยงเนาะอุ้ยใส่หอมๆเนาะพี่น้องเนาะนี่อุ้ยเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเลยจ้าโอ้น้ำเดือดแล้วพี่น้องเด้อใส่ผักกะแยงลงไปนะคะนี่ผักกะแยงใส่ลงไปเลยนะคะนี่นี่อุ๋งอิ๋งล้างน้ำข้าวออกแล้วพี่น้องเด้อล้างน้ำออกหมดแล้วนะคะนี่พี่น้องเนาะอุ๋งอิ๋งใส่ลงไปแล้วจ้ะนี่คือหัวปลาที่เนี่ยอันนี้คืออุ๋งอิ๋งจะบ่คนเนาะเห็นบ่พี่น้องบ่กอกนี่บ่กอกอุ๋งอิ๋งใส่ไปสามหน่วยเนาะอ่าเดี๋ยวเฮามาเบิ่งเดี๋ยวให้มันคนแล้วเฮามาปรุงกันเลยพี่น้องเขาจะว่าบ่ให้คนเนาะเออนี่จ้ะไม่ต้องคนนะคะว้าวไปน้องหม้ออุ๋งอิ๋งเดือดบูบบูบแล้วเห็นบักกอกบ่อุ๋งอิ๋งจะใส่นี่ลงไปค่ะบักพริกเป็นลูกโดดเนาะทีนี้เฮาสิมาปรุงกันเลยนะคะอุ๋งอิ๋งใส่ครบทุกอย่างแล้วนะคะเดี๋ยวนี้สิปรุงเนาะพี่น้องเนาะอืมแต่แซ่บบ่พี่น้องเบิ่งตอนปลาโอ้ยพุ่นน่ะตอนบักใหญ่พุ่นน่ะคือพี่น้องมาเด้อกินนำกันจ้ะป่านนี้อุ๋งอิ๋งจะปรุงแล้วเด้อจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะหัวปลาคือมีหัวดีปลาค่อเด้อพี่น้องเด้อแซ่บขมขมอำลำจ้ะปรุงเด้อบัดนี้ปรุงเด้อนี่ใส่ผงนัวลงไปใส่ผงนัวลงไปอุ๋งอิ๋งจะใส่ปลาร้านำเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องอุ๋งอิ๋งใส่ปลาแดกนำเด้อพี่น้องใส่บักกอกแล้วก็ใส่ปลาแดกนะคะนี่ค่ะใส่ปลาแดกลงไปจักหน่อยนึงนะคะนี่เลยมื้อนี้อุ๋งอิ๋งใส่เตาแก๊สเด้อพี่น้องเตาแก๊สแบบบ้านเฮาอ่ะเดี๋ยวอุ๋งอิ๋งจะลองคนเบิ่งเมื่อกี้อุ๋งอิ๋งชิมแล้วใส่บักกอกไปสามหน่วยทรงสิออกส้มๆแต่ว่าส้มบักกอกบ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะเอ้ยจวดๆอ่ะสุดท้ายแล้วพี่น้องเด้อนี่จ้ะสุดท้ายที่อุ๋งอิ๋งจะใส่นี่นี่ผักกะแยงลงไปผักกะแยงต้นหอมแล้วก็ผักอีตูเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือเสร็จแล้วจ้ะเสร็จแล้วคือขั้นตอนสุดท้ายนะคะเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ผักกะแยงหอมเตดังทวนทวนปะตักเสิร์ฟพร้อมกันเลยจ้ามาพี่น้องมากินนำกันจ้ะเบิ่งหัวปลาคออุ๋งอิ๋งตัวใหญ่จ้ะโอเคจวดจ้าพี่น้องอุ๋งอิ๋งตักใส่ถ้วยนะคะนี่เอาหัวใหญ่ๆเลยหัวใหญ่ๆตักใส่ถ้วยนี่ฮ้อนบ่อืมอ้าวต้มโดนโพดบ่นี่ตักใส่ถ้วยหัวนี่ต้องปั่นกันจักหน่อยนี่ดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อว้าวมาพี่น้องอุ้ยแซ่บๆนำกันจ้ะอืมตักน้ำใส่พี่น้องมาเลยจ้า